เจอหน้าลุงป้อมก็ถามเรื่องของมีข่าวว่าจะมีการยุบสภาในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ คือหลังเอเปกนะหลังเอเปกเนี่ยก็ปลายพฤศจิกายนก็จะมีการยุบสภา 24 ธันวาคม นักข่าวถามลุงป้อมลุงป้อมไม่ตอบครับขึ้นรถไปเลย นักข่าวก็มาถามคุณอนุทินชาญวีรกูล นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คุณอนุทินก็บอกว่าไม่ทราบ นะครับไม่ทราบการยุบสภาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี นะครับนักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วตอนนี้เนี่ยเขาเสนอสูตรการจัดตั้งจับมือกันเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับในการเลือกตั้งคราวหน้า คุณอนุทินก็พูดชัดว่าต้องรอผลการเลือกตั้งออกมาก่อน นะครับเพราะงั้นเรื่องกระแสข่าวว่าจะมีการยุบสภา หลังการประชุมเอเปกนะครับถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม ก็มีความเป็นไปได้ นะครับ คือถ้ามองว่าระหว่างว่าจะมีการยุบสภากับรัฐบาลอยู่ครบวาระเนี่ย นะครับมีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างไหมก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองประการ ถามว่าประการไหนมันจะมากกว่าบางทีการยุบสภามันอาจจะมีเงื่อนไขที่แก้ปัญหาที่มันอาจจะมีปัญหาระหว่างที่พรรคการเมืองถูกกล่าวหากันอยู่ในขณะนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะยุบสภาวันที่ 24 ธันวาคมตามที่นักข่าวถามลุงป้อมถามคุณอนุทินและวันนี้ถ้าเจอนายกก็คงถามด้วยเนี่ย ก็ยังไม่เห็นว่าทำไมต้องยุบ 24 ธันวาคม มันมีสัญญาณอะไร มันมีปัญหาอย่างไร นะครับ ในขณะที่รัฐบาลก็กำลังขับเคลื่อนนะถ้าฟังจากท่าทีนายกรัฐมนตรีนี่3แกนหลักเดินหน้าผลักดันนะเห็นผลใน 12 เดือนนะ ยังเดินหน้าอย่างเต็มที่นะนี่ลงทะเบียนคนจนวันนี้ปิดวันสุดท้ายแล้ว นะครับแล้วก็จะต้องเตรียมการให้เรียบร้อยเพื่อที่จะปีหน้าก็จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันอยู่เนี่ย ไหนเลยจะยุบสภาเสียก่อนปีใหม่นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามดูเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับว่ามีสัญญาณอะไรอย่างไรจากนักข่าวการเมืองสายทำเนียบ